ก็3อย่างนะฮะเอาผลการประชุมก่อน ผลเนี่ยตามคาดก็คือ 0.25 11-1 นี่คือคะแนนเสียงเขา
ค่ะ
ซึ่งไอคนที่หนึ่งเนี่ย คือสตีเฟนมีราน สตีเฟนมีรานคือคนของทรัมป์ คนของทรัมป์นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ แล้วคนของทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าลดไปเลย 0.5 ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไร อันที่สอง dot plot dot plot มองว่าจะมีลดอีก2ครั้ง ครั้งละ 0.25 เพราะนั้นเราจะเห็นแบบนี้อีก2ครั้งก่อนสิ้นปี นะครับ และแนวโน้มเศรษฐกิจ เขามีการปรับ GDP ขึ้นนิดหน่อย แล้วก็ปรับเงินเฟ้อปีหน้าขึ้นนิดหน่อย โดยรวม3อย่างผมคิดว่า ตรงกับที่ตลาดและทาง CGS เราคาดการณ์รวมถึงตัวผม คือค่อยๆลด
ค่ะ
ค่อยๆลด 25ค่อยๆลด ค่อยๆลด ค่อยๆลด เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันเป็นค่าแบบนี้ปุ๊บเนี่ย อย่างที่ผมเคยคุยกับคุณกีตาร์นะครับ มันเกิด sell on fact ซึ่งเป็น sell on fact ที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งของผมก็คือมัน sell on fact ในทองในพันธบัตรด้วย แล้วผมเห็นตัวเลข flow ขายมาค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ในหุ้นบ้างแต่หุ้นแข็งกว่า เพราะนั้นเนี่ยภาพมันเลยเป็น soft land เพราะว่ามันเขาเฟดเขาจะค่อยๆลดเนี่ย25รอบนี้แล้วก็จะมี25 25แล้วปรับ GDP ขึ้นนะ ยังมั่นใจอยู่แม้ว่าตลาดแรงงานจะชะลอตัว แต่ยังมั่นใจ แล้วการลดดอกเบี้ยตรงนี้น่าจะค่อยๆช่วย เพราะนั้นพอมันเป็น soft land สินทรัพย์เสี่ยงมันเหมือนจะได้จิตวิทยาเชิงบวกที่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ เพราะนั้น หุ้นสหรัฐเลยผันผวนและมีการปรับตัวสูงขึ้นไปในบางดัชนี นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ทางตลาดคิด ซึ่งวันนี้ผมว่าหุ้นไทยเรา ก็น่าจะได้อานิสงส์
ค่ะ
เชิงบวก sideway to sideway up ครับ
ค่ะ แต่ว่าดูจาก dot plot นะคะ ดูเหมือนว่าปีหน้าและปีต่อไปนะคะ จะลดดอกเบี้ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดการไว้หรือเปล่าคะคุณกรรณ์คะ dot plot เนี่ยระบุว่าปีหน้าลด 1 ปีต่อไปก็ลดแค่ 1 นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่ลดแล้วค่ะ
ก็เรียนตามตรงก็มันก็คือการปรับเงินเฟ้อของปีหน้าขึ้นในประมาณการของเขานะครับ ว่าเขามองเงินเฟ้อปีหน้าขึ้นนิดๆก็คือจาก tariff เพราะนั้น dot plot มันจะลงเยอะไม่ได้ เพราะว่าถ้าลงอีก2ครั้งปีนี้มันก็คือ3กลางๆละ เพราะนั้นเนี่ย3กลางๆเนี่ยมันก็ น่าจะต้องยืนคุมให้เงินเฟ้ออยู่เพราะเงินเฟ้อของเขาเนี่ยถ้าลดไปตาม dot plot จริงมันคือ3 ถ้วนเนาะ3ตรงๆ 3กลมๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นมันจะลดเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขายังมีความเสี่ยงว่าประเด็น tariff เนี่ยมันจะพลิกไปพลิกมาอีกหรือเปล่า
ค่ะ ทีนี้ไม่ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ เข้มงวดใช่ไหมคะคุณกรรณ์คะสำหรับปีต่อๆไปหลังจากปีนี้ค่ะ
ถือว่าทำได้ดีครับ การ ส่งสัญญาณรอบนี้ของเฟดเนี่ย balance ว่าต้องลด แต่ก็ลดเยอะไม่ได้ dot plot ออกมาดี มีการปรับ GDP เพราะเห็นว่าปีนี้ยังไปต่อได้ เพราะนั้นกระสุนของเฟดการสื่อสารของเฟดทุกอย่างผมถือว่าทำได้เยี่ยมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วณจุดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ไปแล้ว การจ้างงานมัน soft ลงอย่าง จากจ้างเป็นแสนต่อเดือนเหลือจ้างเหลือ20,000ต่อเดือน มันก็ยังโอเคอยู่ แต่มัน soft ลงเยอะ นี่คือสิ่งผมคิดว่า result ของธนาคารกลางสหรัฐรอบนี้ สิ่งที่พูดมาในก่อนหน้าในแจ็คสันโฮทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด ไม่มีอะไรที่ตกใจเกินไปให้ตลาด
ค่ะ
panic เพราะนั้นเนี่ยผมว่าการในแง่ของการสื่อสาร เฟดทำได้เยี่ยมครับรอบนี้
ค่ะคุณพาเวลนี่ใช้คำว่าเป็นการลดเพื่อบริหารความเสี่ยงนะคะ risk management cut นะคะหมายถึงอะไรคะคุณกรรณ์คะแล้วมันมีนัยยะมีความหมายกับตลาดหุ้นตลาดทุนยังไงคะ
ถูกต้องคำนี้ฉลาดมากคำนี้เป็นคำที่ ผมคิดว่าฉลาดมากสำหรับพาเวลเพราะว่า risk management ก็คือมันคือการที่เราป้องกันความเสี่ยงแปลว่า เรากำลัง อยู่ในช่วงที่ คือถ้ามองในด้านหนึ่งมันก็คือเรา กำลังไปได้ดีอยู่ แต่เราต้องมีการป้องกันไว้หน่อย หรืออันที่สองเหตุร้ายมันยังไม่เกิด มันยังไม่ใช่ความเสี่ยงแต่เราป้องกันมันไว้ก่อน
ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยคำนี้เนี่ยผมเลยคิดว่ามันเลยสอดคล้องว่าโอเค การจ้างงานที่ผมเคยบอกเมื่อสักครู่เนี่ย จ้างมาเป็นแสนตอนนี้เหลือจ้างหลักหมื่น เราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงตรงนี้ไว้ ในขณะเดียวกันความเสี่ยงของเงินเฟ้อก็ยังมีนะลดเยอะไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตลาด ก็เห็นด้วย ทุกคนไม่ได้มี ผมคิดว่าไม่ได้มีใครไม่เชื่อ logic นี้ก็คือจ้างงานมันจะ
ค่ะ
soft ลง แต่เงินเฟ้อมันจะดื้อเพราะ tariff ผมว่านี่ basic เพราะทรัมป์ก็ขึ้น tariff ทั้งโลกขนาดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเฟดที่ทำได้ดีที่สุด มันก็คือเท่านี้ ซึ่งตลาดก็ยอมรับนะครับ
ค่ะบทบาทของคุณสตีเฟนมิแรนนะคะที่บอกว่าเป็นฝั่งคุณทรัมป์นะคะคุณทรัมป์ส่งเข้ามานั่งเป็นบอร์ดเฟดแล้วก็เริ่มเป็น member ในการประชุมรอบนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่บอกให้ลด 0.2 0.5% นี่แหละนะคะคุณกรรณ์มองว่าเขามีน้ำหนักในการตัดสินใจกับเฟดในช่วงหลังจากนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
คนนี้แหละสตีเฟนมีรานคนนี้แหละ advisor ของทรัมป์คนนี้นะครับ เขาเป็นคนที่ มีความคิดที่ค่อนข้าง คือต้องบอก aggressive ระดับหนึ่งนะ เพราะเขาเป็นคนที่บอกว่า เราอาจจะออกพันธบัตร100 ปีไหม ของสหรัฐ หรือเราอาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนไหม เพื่อที่จะได้ความได้เปรียบทางการค้าในระยะสั้นมาก่อน อย่างไรก็ดีจะ ต้องให้ดอลลาร์ยังคงรักษาเสถียรภาพไว้ก็คือแข็งระยะยาวแต่ระยะสั้นๆ1 ปี2 ปี3 ปีเนี่ย ต้องอ่อน อย่างที่เราเห็นนะดอลลาร์อ่อนมาตลอดเลยเนี่ยสตีเฟนมิรานคือหนึ่งใน key man ที่ เขาเรียกว่า influence ทรัมป์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับ หน้าที่ของสตีเฟนมิรานที่ตอนนั้นเขาคุยกับทรัมป์เนี่ยที่ผมเคยศึกษา เขาอยากจะลดหนี้กับลดดุลลดหนี้สหรัฐกับลดดุลการค้า ก็คืออะไรที่สหรัฐไปนำเข้าคนอื่นเยอะ ลดลงมา ก็คือ tariff อย่างที่เราเห็น ลดหนี้ ซึ่งตอนนี้มันก็มีการพูดคุยว่าไอการลดหนี้ของสหรัฐเนี่ยมันเยอะจริงนะ และทรัมป์ก็จะออก one big beautiful bill อีก แล้วเขาจะทำยังไง ก็อันที่หนึ่งออกพันธบัตร100 ปี หรือสองคริปโตเคอเรนซี มันก็มี อะไรต่างๆ นานา แต่ที่เราเห็นกันแน่ ๆ แล้วเนี่ยคือ ลดดุลการค้า ต้องทำให้ดอลลาร์อ่อน เพื่อให้ สหรัฐส่งออกได้มากขึ้น ซึ่งเราเห็นนะครับตัวเลขดีขึ้น เนี่ยนี่คือสตีเฟนมิราน แล้วเราคิดว่าสตีเฟนมิรานเนี่ย เขาอยากให้ดอกเบี้ยพูดกันตรงๆเขาอยากให้ดอกเบี้ยเฟดเหลือต่ำกว่า3แน่นอนอยู่แล้วเขาอยากให้เหลือ1ด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันเลยเป็นสตีเฟนมิรานเลยเหมือนเป็นทรัมป์ เลยเหมือนเป็นทรัมป์ในภาคธนาคารกลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคือเขาก็คือมีหนึ่งเสียงนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากนะคะในรอบนี้นะคะ
ถูกต้อง
ประเด็นก็คือรอบต่อๆไปนี่แหละนะคะ จะมีผลกับ การทำให้นโยบายการเงินผ่อนคลายกว่านี้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ที่ระดับ neutral rate 3 ก็จริงนะคะ ต่อไปมันจะต่ำ3 อย่างที่คุณทรัมป์นะคะ คุณมีแรนเนี่ยตั้งใจเอาไว้มันเป็นไปได้ไหมคะคุณกัน
เป็นไปได้ครับ แต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่า มันก็ยิ่งขึ้นอยู่กับตัวเลขที่ออกมาด้วย ถ้าท่านผู้ฟังฟังอยู่ผมว่า สามตัวที่ ไว้ดูเขาเรียกว่า ประกอบ นะครับ ก็คืออาทิตย์แรกของเดือน การจ้างงานนอกภาคเกษตรวันศุกร์ Non Farm Payroll 2 Personal Consumption Expenditure หรือว่า PCE เป็นเงินเฟ้อที่เฟดหรือทางพาวเวลเนี่ยเขาชอบ 3 GDP ฮะ และ GDP ให้ดูด้วย revise คือ GDP สหรัฐจะมี revise 3 รอบ แล้วก็ดูทุกรอบเนี่ยคือตัวเลข
ค่ะ
3 ตัวเนี่ยง่ายๆเลย ไม่ต้องตามเป็นแบบว่ายอดค้าปลีกรายเดือน PMI อันนี้มันจะเยอะไปนะ ผมว่า 3 ตัวเนี้ย basic ดูทั้ง growth ดูทั้งการจ้างงานและดูทั้งเงินเฟ้อและต้องเป็นเงินเฟ้อที่เป็นตัว PCE จ้างงานต้องเป็นตัว non farm นะครับไม่ใช่ ADP เพราะฉะนั้น3 ตัวนี้แหละมันจะเป็นการบอกว่า
โอเค
ดอกเบี้ยเฟดมัน ต้องเร่งในการลดหรือไม่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะชัดเจนสำหรับดอกเบี้ยเฟดในรอบนี้แล้วก็ที่เหลือของปีนี้นะคะทีนี้ผลกับตลาดหุ้นหลังจากนี้นะคะคุณกรรณ์คะเป็นบวกเป็นกลางหรือว่าเป็นลบยังไงคะ
ส่วนตัวผมมองบวกครับผมมองว่าที่เราคุยกันไปเนาะคุณกีตาร์ว่าการพักฐานของหุ้นสหรัฐเนี่ยมันไม่ย่อให้เราเลย ผมคิดว่ามันก็คงจะไม่ย่อให้เราอีกถ้ากระสุนเฟดยังเหลือและทุกอย่างมันยังไปเรื่อยๆแบบนี้ย่อมันคงย่อบางๆนะแต่กลับมองว่าเมื่อคืนที่ทองคำย่อเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้ออีกครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าตลาดโดยรวมมันจะยังเป็นสภาวะ Goldilocks ก็ไปเรื่อยๆ ป้องกันความก็คุณ risk management ก็คุณป้องกันความเสี่ยงก่อนป้องกันได้ทันเวลา ทุกอย่างก็ดำเนินต่อนะครับรวมถึงหุ้นไทยวันนี้ก็ น่าจะ อาจจะมีแรงขายออกมาในกลุ่ม finance บ้าง sell on fact นะครับแต่โดยรวมผมว่าลงไม่เยอะแทบจะไม่ลงหรืออาจจะขึ้นด้วยซ้ำวันนี้
และผลต่อเงินดอลลาร์ล่ะคะคุณกรรณ์คะเราไม่ได้เห็นดอลลาร์อ่อนค่าเท่าไหร่หลังการประชุมของเฟดนะคะ
แน่นอนฮะดอลลาร์อ่อนมาเยอะพอสมควรอย่างที่บอกตัวที่ได้รับผลประโยชน์จากดอกเบี้ยลง ทองคำพันธบัตรปรับตัวลง sell on fact อะไรที่มันลงมารอแล้วอย่างดอลลาร์ก็ไม่ได้ลงเยอะเพราะ fact ที่ออกมามันหรือ ข้อมูลอะไรต่างๆที่ออกมาจาก FOMC มัน เรียกว่าตามคาดเพราะนั้นเนี่ยอะไรที่มันได้ประโยชน์ก็โดน sell on fact อะไรที่มัน ต้องโดนแล้วมันลงมารอแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแรงขายอะไรต่อไปแต่ถ้าลง50ถ้าเมื่อวานไปลง50เนี่ยดอลลาร์อาจจะลงต่อนะครับ
ค่ะ แล้วผลที่จะมาถึงสินทรัพย์ในไทยล่ะคะคุณกรรณ์คะกับการลดดอกเบี้ยของแบงก์ชาติสหรัฐครั้งนี้นะคะหุ้นไทยจะเป็นยังไงค่าเงินบาทไทยจะเป็นยังไงคะ
โดยผมคิดว่าดอลลาร์กับเงินบาทเนี่ยเหมือนกันนะฮะคือจริงๆเราเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ย ส่วนต่างดอกเบี้ยเราจะแคบลง บาทมันควรจะแข็งขึ้นแต่ผมว่าตอนนี้แข็งโป๊กมาระดับเยอะละ ในความเห็นของผมนะครับ32ลงไปเนี่ย31กว่าๆเนี่ยอยู่ที่ฝีมือของทางธนาคารกลางแห่งประเทศไทยละก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะแทรกแซงเยอะน้อยเท่าไหร่เพราะผมเชื่อว่า แค่32หลุดลงมาเนี่ย31กว่าเขาก็ไม่โอเคกันแล้วทั้งในแง่ของภาครัฐรัฐบาลธนาคารกลางแห่งประเทศไทยธนาคารกลางผู้ส่งออกผู้นำเข้าอาจจะยิ้มหน่อยแต่ผู้ส่งออกเนี่ยน่าจะไม่ ค่อย happy กับช่วงนี้เราก็เห็นในมาตรการครับว่าเนี่ย ถ้ามาตรการออกมาตรการทองไหมควบคุม ทองคำที่แลกเป็นเงินบาทให้ควบคุมตรงนี้มันจะเริ่มมีมาตรการออกมามากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าบาท แข็งยังอยู่ในโซนแข็งแต่คงไม่แข็งไปมากกว่านี้ถ้าแข็งมากกว่านี้เนี่ยแบงก์ชาติยิ่งต้องแทรกแซง
ค่ะ มีโอกาสที่บอกว่าไม่แข็งไปมากกว่านี้นะคะคุณกรรณ์มองอยู่ในระดับเท่าไหร่นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจังหวะที่ดอลลาร์อ่อนค่า เฟดยังไม่ได้ลดดอกเบี้ยเลยนะคะบาทก็ยังคงแข็งค่ามากนะคะตอนนี้เป็นไซเคิลดอกเบี้ยขาลงด้วยนะคะโอกาสของการอ่อนค่ามันก็อาจจะค่อยเป็นค่อยไปเกิดขึ้นได้อีกนะคะเงินบาทจะไปอยู่ที่ระดับไหนคะ
ผมคิดว่า31กว่าๆตรงนี้ก็เซอร์ไพรส์หลายคนนะครับ โอกาสไป30มีไหมมีฮะแต่โอกาสไป29เลข2เนี่ยยากมากในความเห็นของผมเพราะนั้นถ้าดอลลาร์ยังอ่อนเรื่อยๆเฟดต้องลดดอกเบี้ยมากกว่าที่คิด30กว่าๆไปปลาย 30.75 30.9 31 บริเวณตรงเนี้ย อาจจะลงไป test แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าแบงก์ชาติก็น่าจะแทรกแซงอาจจะเริ่มดีดกลับไป32ก็เป็นได้เพราะว่าทางสภาอุตสาหกรรม แถลงชัดเจนฮะ
ค่ะ
เงินบาทที่แฟร์กับทุกฝ่ายในแง่ของภาคอุตสาหกรรมส่งออกนำเข้า คือ34ถึง35ซึ่งมันตรงกับตัวเลขที่ผมถามแบงก์ชาติ เขาอยากได้เขามองกรอบ32ถึง38กรอบกลางๆเขาคือ34หรือ 34.5 เพราะนั้นผมคิดว่ากรอบที่แฟร์ที่สุดสำหรับ ค่าเงินไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้คือจังหวะที่ต้องเริ่มปิด position การ long บาทได้แล้วเพราะว่าเราเริ่มเห็นผู้กำหนดนโยบาย
อืม ค่ะ
ไม่โอเคกับบาทตรงนี้ที่แข็งเกินไปนะครับ
ค่ะส่วนกับนโยบายการเงินของไทยค่ะคุณกรรณ์มองว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดมีผลทางตรงหรือว่าทางอ้อมกับการตัดสินใจของแบงก์ชาติในการประชุมรอบหน้าไหมคะ
ถ้าเป็นของเราเองผมคิดว่า ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่าก็น้อยมาก 5% 10% คือ แน่นอนที่มันน้อยอย่างนี้ก็เพราะว่าของเรามันมีประเด็นเฉพาะตัวที่เราต้องแก้นะครับหลายอย่างเลยซึ่ง ก็น่าจะเห็นพัฒนาการเชิงบวกมากขึ้นทั้งความสัมพันธ์กับทางคลังที่ท่านเป็นเพื่อนกันระหว่างคุณวิทัยกับดร.เอกนิติ ปัญหาอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ของเฟดเนี่ยผมคิดว่าที่ไทยเราลิงก์กับเฟดก็คือเราดูว่าเฟดลดไหมเราลดด้วยได้ไม่ได้มีปัญหา